สวัสดีครับ Gift to Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Hot Wheels Premium เป็น Toyota สองพัน จี ที นะครับ คันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของ Toyota เลยก็ว่าได้นะครับ นี่อ่าคันนี้จะอยู่ในแพ็คของ Car Culture นะครับ เป็นคันที่ สาม จาก ห้า คันนะครับ นี่ที่แพ็คก็จะมี ลายรถ สองพัน จี ที คันนี้สวยงามนะครับ อ่าด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ของรถคันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า อ่ามี ห้า คันนะครับของแพ็คนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู detail ของรถด้านในกันเลยนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่านี่นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota สองพัน จี ที นะครับ จะเป็น คันสีขาวตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นเหมือนแบบ ตัวลายแข่งนะครับ อ่าคันนี้เรียกได้ว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์รุ่นแรกของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ เปิดตัวเมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า ที่โตเกียวมอเตอร์โชว์นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ถูกนำไปใช้ในภาพยนตร์เรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในภาค You Only Live Twice นะครับ ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด แต่คันนั้นจะเป็นคันที่ดัดแปลงเป็นรถเปิดประทุนนะครับ แล้วก็จะเป็นคันที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้า สองพัน จี ที เลยก็ว่าได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail ที่ ด้านล่างก่อนเลยนะครับ อ่าที่ด้านล่างคันนี้จะเป็นวัสดุเป็นเหมือนเหล็กนะครับ คันนี้จะเป็นเหล็กทั้งคันเลยนะครับ เป็นแบบน้ำหนักดีนะครับ อาจจะมี detail บอกว่า สองพันสิบเอ็ด Mattel นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Hot Wheels นะครับ ตรงนี้ เป็น Made in Thailand นะครับ Toyota สองพัน จี ที อ่าแล้วก็จะมี detail ของช่วงล่างต่างๆมาด้วยนะครับ นี่รายละเอียดดีครับ detail ดีมากนะครับ อ่ามาดูที่ด้านนอกกันบ้างนะครับ อ่าจะเป็น ลายแข่งนะครับ เป็นคันสีขาว ฝากระโปรงสีน้ำเงินนะครับอ่ามีเบอร์ ยี่สิบสาม ซี พี นะครับ ที่ฝาที่ประตูข้างนะครับ ที่ด้านข้างตรงนี้จะมีโลโก้ของ Goodyear นะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็น เบอร์ ยี่สิบสาม ที่ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงจะเป็นสีน้ำเงิน ด้านล่างนี้จะมีกระจังกับ ไฟด้านล่างมาด้วยนะครับ จะเป็นพลาสติก ใสๆนะครับ อ่าส่วนคันนี้จะมีเสน่ห์อยู่ตรงที่จริงๆแล้วจะเป็นรถที่แบบสามารถเปิดไฟ pop-up ใหญ่ขึ้นมาได้อีกสองดวงตรงนี้นะครับ อ่า จุดเด่นของ เจ้า สองพัน จี ที อีกอย่างก็คือจะมีช่วงหน้าที่ยาวนะครับ แล้วก็จะมีช่วงท้ายที่สั้นนะครับ อาจจะทรงคล้ายๆเหมือนพวกจรวดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีกระจกมองข้างแต้มสีดำมาให้อยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบกระจกมองข้างสไตล์แบบเรโทรหน่อยครับ อ่ามาดูที่ด้านท้ายนะครับ อ่าด้านท้ายก็จะมีแต้มสีไฟมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีทำสีน้ำเงินมานะครับ อ่ามี detail ของ ฝาเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแต้มสีไฟด้านข้างตรงนี้มาให้ด้วยทั้งสองด้านนะครับ อ่ามีท่อยื่นออกมาด้านท้ายนะครับ นี่เป็นท่อที่เชื่อมลงมาจากด้านล่าง ยื่นออกมาสวยงามครับผม มาดูที่ ภายในกันบ้างนะครับคันนี้จะเป็นกระจกใส ด้านข้างจะไม่มีกระจกนะครับคันนี้จะเปิดประตูหรือว่าฝากระโปรงไม่ได้นะครับ แต่ว่า detail ก็ ละเอียดดีนะครับ ภายในก็จะเห็น เห็นภายในเป็นเบาะ มีเบาะ มีพวงมาลัย มีคอนโซลนะครับ มีการเก็บรายละเอียดได้ดีครับผม ด้านหลังจะมีเห็นเป็น roll bar ด้วยนะครับ มาดูที่ล้อกันบ้างครับ คันนี้จะทำเป็นล้อ ล้อจะเป็นเหมือนแบบสีสีเทาเข้มๆนะครับ เป็นลายก้านทีนะครับ คันนี้จะเป็นล้อยาง ลื่นไหลได้ดีนะครับ คันนี้ก็ไม่สามารถ ยุบตัวได้นะครับล้อ อ่าล้อไม่สามารถยุบตัวได้ แต่ก็ลื่นไหลดีครับ นุ่มๆครับ สไตล์ล้อยางนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้า สองพัน จี ที คันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift to Kids นะครับ หรือว่า ไอ จี Gift to Kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์ at gift to kids นะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเรามีคลิปใหม่มารีวิว หรือว่ามีของเล่นอะไรมารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ Gift to Kids ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ